สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อติ๊กนะคะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ ตา สอง ชั้นนะคะทำ Blooming Eye กับคุณหมอคุกกี้ค่ะ ก่อนทำเนี่ยตาจะมีปัญหาว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงไม่เท่ากันสองข้างเนาะแล้วก็จะมีปัญหาว่าตาเนี่ยดูดุเวลาแต่งตัวชอบแต่งตัวแบ๊วๆอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าหน้าตาเราเนี่ยมันไม่ได้แบ๊วขนาดนั้นคุณหมอเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ
มันเป็นไง
อธิบายทุกขั้นตอน อาการช้ำบวมหลังผ่าตัดก็น้อย อาทิตย์เดียวหายเลย เจ็บแค่ฉีดยาชาค่ะ ถ้ามีปัญหาเรื่องตากล้ามเนื้อตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันเนาะ เข้ามาได้เลย คือคุณหมอทำสวยมาก ทำเก่งมากนะคะ แล้วก็
อืม
คุณหมอน่ารักให้คำแนะนำดี ต้องเข้ามาจริงๆค่ะ